สวัสดีครับ หลังจากที่คลิปก่อนเราได้พาไปดู Dolphin Standard นะครับ รุ่นผลิตในประเทศว่ามีความเหมือนหรือต่างจาก รุ่นที่ผลิตจีนอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้พามาดูรถเตรียมส่งมอบนะครับที่เป็นตัวท็อปหรือว่าตัว Extended Range นั่นเองนะครับ ว่ามีความเปลี่ยนแปลงจากรุ่นที่ผลิตจีนอย่างไรไปดูกันครับ ก่อนอื่นมาดูภายนอกกันก่อนเลยนะครับ สิ่งที่หลาย ๆ ท่าน จะสังเกตเห็นเลยนะครับว่าสี two-tone หายไปนะครับ ก็จะกลายเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งคันแบบนี้นะครับ จะไม่ได้เป็น two-tone แล้วนะครับ ซึ่งบางท่านก็อาจจะชอบแบบสีเดียวกับตัวรถมากกว่านะครับ บางท่านอาจจะชอบแบบเดิม อันนี้ก็แล้วแต่ความนิยมนะครับสิ่งที่ ได้เหมือนกันทุกคันเลยนะครับล้อแม็กลาย แบบนี้นะครับขอบ 17 นิ้วนะครับ จากเดิมที่เราจะเห็นว่าจะมีทั้งลายแบบนี้นะครับแบบสปอร์ตและก็แบบใบพัดนะครับ ซึ่งหลังจากที่ เราได้จำหน่าย Dolphin มาปีกว่าๆนะครับ เราก็พบว่าล้อแม็กลายนี้นะครับจะเป็นที่ชื่นชอบ ของลูกค้าส่วนใหญ่นะครับ รุ่นผลิตไทยก็จะได้ล้อแม็กลายแบบนี้ทั้งหมดนะครับ ก็ทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีความสปอร์ตนะครับ ดูมีความใหญ่นะครับ มากขึ้นนั่นเองนะครับ นี่นะครับก็ สวยงามนะครับ ไม่ว่าจะสีไหนก็ได้ล้อแม็กแบบนี้นะครับ ของเดิมเนี่ยจะได้ล้อแม็กลายนี้เฉพาะสีขาวเท่านั้นนะครับ แต่รุ่นใหม่นี้ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีเทา สีชมพู และสีครีม ได้ลายแบบนี้ทั้งหมดนะครับผมดูดีมากนะครับ นี่นะครับ ก็ เป็นสีโทนเดียวแบบนี้นะครับ ก็ให้ความรู้สึก เรียบหรูนะครับ แล้วก็ ใน เรื่องของการดูแลรักษาก็ง่ายด้วยนะครับ มาดูกันต่อนะครับ ภายในก็ยัง เหมือนเดิมนะครับ เป็นรูปทรงเดิม ออปชั่น ทุกอย่างเท่าเดิมหมดเลยนะครับ รุ่นนี้ ได้เบาะไฟฟ้านะครับ พร้อมกับระบบปรับอากาศที่อยู่ภายในเบาะด้วยนะครับ มีเบาะเย็นให้นะครับผม ภายในก็ยังเน้นความกว้างขวางอีกเช่นเคยนะครับ ใครที่เคยไปนั่ง Dolphin ก็จะรู้นะครับว่า ห้องโดยสารเขาใหญ่มากนะครับ ดู รูปทรงภายนอกอาจจะดูเหมือนเล็กนะครับ แต่จริงๆแล้วเป็นรถที่ห้องโดยสารกว้างขวางมากนะครับ กว่ารถในระดับเดียวกันนะครับผมก็ถ้าใน Eco Car ทั้งหมดนะครับ ที่ถือว่าเป็นรถในกลุ่ม ประเภทและราคาใกล้เคียงกันเนี่ย Dolphin ก็ถือว่าให้ความกว้างที่มากที่สุดเลยนะครับ มาดูกันข้างหลังนะครับนี่ ก็ใส่ของได้เยอะนะครับปรับระดับได้ ก็ยังคงความอเนกประสงค์เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับก็ถ้าอยากจะจุของได้เพิ่มขึ้น นะครับ ก็สามารถที่จะเอาแผ่นตรงนี้นะครับ สอดลงไปข้างล่างเพิ่มความจุได้นะครับหรือจะเก็บของแยกชั้นแบบนี้ก็ได้นะครับ ได้หมดเลยนะครับ นี่นะครับก็เป็นภาพโดยรวมๆนะครับของ Dolphin Extended Range นะครับรุ่นท็อปนะครับราคา 79,900 บาทนะครับรุ่น Made in Thailand เรียบร้อยแล้วนะครับอุ่นใจในเรื่องของกำลังการผลิตนะครับเรื่องของสต็อกอะไหล่นะครับที่รวดเร็วขึ้นแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ